ระเบียบ ที่กำหนดนะครับในเรื่องของสิทธิ์ตรงนี้เนี่ยก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าเช่าบ้านของข้าราชการท้องถิ่นพุทธศักราช 2548 และก็ที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ซึ่ง ในข้อ 4 ของระเบียบเนี่ยเขาได้ให้คำนิยาม 2 คำสำคัญ ก็คือคำว่าท้องที่กับท้องที่ที่เริ่มรับราชการครั้งแรกเนี่ยเขาหมายถึงอะไรนะครับ ซึ่ง มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้สิทธิ์ในการเบิกค่าเช่าบ้าน รวมถึงค่าเช่าซื้อนะครับ ท้องที่เนี่ยเขาหมายถึงว่า อำเภอ กิ่งอำเภอ หรือท้องที่ของอำเภอ นะครับ ที่กระทรวงมหาดไทยกำหนดนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าท้องที่ในการปฏิบัติงานของพนักงานท้องถิ่นเขาหมายถึงอำเภอนะครับ เช่นเราปฏิบัติงานอยู่องค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาลกอไก่ ในอำเภอไหน นะครับ ถ้าอยู่ในเขตอำเภอนั้นเนี่ย ถ้าเราย้ายจากกอไก่ไปขอไข่และยังอยู่ในอำเภอเดียวกัน ก็ถือว่าท้องที่เดียวกันนะครับ แต่ถ้าต่างอำเภอเมื่อไร ก็คือต่างท้องที่ นะครับ ตรงนี้ เป็นนิยามคำว่าท้องที่ ทีนี้อีกคำสำคัญก็คือคำว่าท้องที่ที่เริ่ม รับราชการครั้งแรกก็หมายความว่า ท้องที่หรืออำเภอที่เราได้รับการบรรจุแต่งตั้งปฏิบัติราชการ หรือว่าคำสั่งให้ไปปฏิบัติราชการ เป็นครั้งแรกนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น อำเภอไหนที่เราได้รับการบรรจุเข้ารับราชการครั้งแรกเนี่ย ท้องถิ่นอยู่ในอำเภอไหนตรงนั้นเราเรียกว่าท้องที่ที่เริ่มรับราชการครั้งแรกนั่นเองนะครับ